เคยไหมครับที่วาดรูปเสร็จแล้วแต่เหมือนงานมันยังไม่เสร็จ ไม่มี detail ตกแต่งไม่สวยหรือรูปภาพดูจืดชื่น ทั้งที่เราก็พยายามลองนะ ลองที่จะใส่รายละเอียดก็แล้ว แต่ก็ไม่ช่วยงานดูดีขึ้นเลย แถมยังทำให้เสียเวลาและแรงเข้าไปอีก และคำถามคือ จะตกแต่งยังไงให้รูปภาพมันดูมีอะไรมากขึ้นล่ะ และนี่คือ ห้า tips ในการตกแต่งงานวาดที่จะทำให้งานคุณพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดดครับ
อย่างที่หนึ่งนะครับ Curve Tool Curve Tool คือเครื่องมือที่จะปรับสีและค่าของสีในผลงานของคุณ ให้ดูเข้ากับบรรยากาศมากขึ้น และยังทำให้ผลงาน final ของคุณดูดีขึ้นอย่างมาก ในตัวอย่างนี้รูปในตอนแรกมันสว่างเกินไป ฉะนั้นผมจะลดความสว่างลงมานิดนึง และเพิ่มความสดของสีขึ้นมานิดหน่อย เพื่อทำให้มันดูเข้ากับสีของพื้นหลัง ไม่สว่างเกินไปและไม่กลมกลืนจนเกินไปครับ ฉะนั้นเวลาที่รู้สึกโทนของรูปมันยังไม่ถูกใจจืดชื่น ลองใช้ Curve Tool ในการปรับแต่งให้เข้ากับบรรยากาศดูนะครับ
สำหรับวิธีการใช้ Tone Curve ใน Clip Studio นะครับ ขั้นแรกก็ทำการกดไปที่ Layer บนซ้ายบนก่อนนะครับ คลิกไปที่ New Collection Layer เลือก Tone Curve แล้วมันจะเป็นแบบ Curve แบบนี้ให้คุณเลือกครับ ก็ปรับแต่งได้ตามใจชอบเลยนะครับ ส่วนใครที่ใช้แอปอื่นผมไม่รู้จริงๆครับ สงสัยต้องไปหาใน Google เอา ขอบคุณครับ
และนี่คือ before and after อย่างที่สองนะครับคือ sharp light source หรือแหล่งกำหนดแสง สิ่งนี้จะช่วยให้งานคุณดูโดดเด่น ดูมีรายละเอียดมากขึ้น โดยแทบจะไม่ใส่รายละเอียดมากขึ้นเลยด้วยซ้ำหรือพูดง่ายๆว่าเป็นการทำน้อย แต่ได้มากนั่นเอง เฮ้ๆแต่ถึงอย่างนั้น ก็ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะดีไปทั้งหมด การใช้มันมากเกินไปหรือใช้ผิด layer อาจจะส่งผลเสียให้กับงานคุณได้เหมือนกัน คำแนะนำของคุณเชอร์นาร์ดในเรื่องนี้คือการเรียนรู้จากคนที่เก่งกว่าครับ ดูว่าเขาใช้ยังไงประมาณไหน เขาปรับใช้เทคนิคนี้อย่างไร จะทำให้คุณเข้าใจการใช้งานของแหล่งกำหนดแสงมากขึ้นครับ ในตัวอย่างผมผมใส่แหล่งที่แสงลงมาให้มากขึ้นเล็กน้อย และใส่ rim light เพื่อไม่ให้ผลงานมันดูกลมกลืนเข้ากับพื้นหลังมากจนเกินไป ฉะนั้นลองใช้โอกาสนี้ เพื่อที่จะทำให้ผลงานคุณโดดเด่นขึ้น และมีรายละเอียดมากขึ้นกันนะครับ และนี่คือ before and after สาม คือ texture brush อย่างที่เคยพูดไป texture brush จะให้ความรู้สึกถึงรายละเอียดของรูป และถ้าคุณใช้ smooth brush หรือ brush ที่มันธรรมดาไม่มี texture เนี่ย ในการตกแต่งหรือการวาดอย่างเดียว อาจจะถึงเวลาที่ต้องใช้ texture brush บ้างแล้ว เพราะ texture brush ให้ความละเอียดในแบบที่คนอย่างเราเราทำไม่ได้ มันสุ่ม ไม่สม่ำเสมอ คาดการอะไรไม่ได้ และด้วยเหตุผลนี้จึงทำให้มันมีความเป็นธรรมชาติ ง่ายในการใช้งาน และเร็วมากกว่าการทำทุกอย่างด้วยมือเพียงอย่างเดียวครับ ถ้าคุณลองสังเกต artist เทพๆ คุณจะเห็นว่าผลงานของเขา มันดูมีรายละเอียด และเขามักจะใช้ texture brush ในการตกแต่ง แต่อย่างไรก็ดี อย่าใช้มันมากเกินไปนะครับ เพราะเราคงไม่อยากให้ผลงานเราเหมือนตารางหมากรุกหรอก ใช่ไหมครับ ในตัวอย่างนี้ผมเพิ่ม detail ตรงผม และเติมฝ้ากระเล็กๆ น้อยๆ ตรงที่หน้า เพื่อทำให้รูปดูไม่เรียบจนเกินไปครับ และนี่คือ before and after สี่ extra element หรือองค์ประกอบพิเศษ องค์ประกอบพิเศษ เช่น เครื่องประดับ วัตถุสิ่งของ สัตว์เลี้ยง หรืออะไรก็ตามแต่ สิ่งเหล่านี้จะทำให้งานคุณดูมีชีวิตชีวามากขึ้นครับ คุณสามารถเจอได้แทบทุกงานที่เป็นงานภาพประกอบหรือ illustration โดยเฉพาะงานที่วาดโดย artist ระดับเทพ ถึงแม้บางทีสิ่งที่เพิ่มมาเนี่ยจะดูไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่ก็เถอะ แต่การสุ่มและความไม่สม่ำเสมอขององค์ประกอบพิเศษนี้ทำให้ผลงานดูมีความธรรมชาติ และบางทีอาจจะเป็นตัวสื่อสารผลงานของเราให้กับคนดูเลยก็ได้ ขอแค่ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณใส่มันได้อย่างถูกที่ และคุณอาจจะใช้วิธีนี้ในการวางองค์ประกอบหรือ composition ของรูปก็ได้นะครับ ในตัวอย่างของผมผมใส่เม็ดฝนเข้าไป เพราะว่าแน่นอนผม fan art ให้เกมมิกกี้ และใส่ background เข้าไปเพื่อให้รูปภาพมันดูมีมิติมากขึ้น และอย่างสุดท้ายก็คือ ผมใส่มือเข้าไปครับ เพื่อให้ทุกอย่างมันโฟกัสไปที่หน้าอย่างเดียว หรือเรียกง่ายๆว่า composition นั่นเองครับ และนี่คือ before and after อย่างที่ ห้า นะครับ อย่างสุดท้าย dust sparkle หรือประกายฝุ่น คืออะไรวะ ฟังดูเหมือนจะแปลกๆนะครับ แต่เมื่อเราลองดูวิธีลงสีของ artist เทพๆแล้ว เขาค่อนข้างที่จะใช้สิ่งนี้บ่อยพอสมควรเลยล่ะ เพราะมันจะทำให้ผลงานของคุณดูดีขึ้น และมีชีวิตชีวา เพราะฉะนั้นผมจะใส่ดาวตรงนี้เล็กน้อยและเป็นอันเสร็จครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ และมาคอมเมนต์ก็ได้นะครับว่าเป็นประโยชน์กับคุณไหม หรือมีเทคนิคอะไรที่คุณอยากมาแชร์หรือเปล่า เรามาแชร์ได้ที่ข้างล่างนี้เลยครับ ถ้าคุณอยาก support ผม กด subscribe คลิปนี้ใน Facebook หรือ ไอ จี และขอให้ทุกคนวาดรูปสวยขึ้นทุกวันนะครับผม แล้วเจอกันครับ